อยู่บ่ เหยื่อปูก็มีลุ้นตัวใหญ่เด้อครับ อู้ ไซโลครับ เห็นล่ะ เห็นบ่นะ เห็นหัวบ่ครับ โอ้ พุ้น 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 นอนคอรออยู่บ่ครับ ลมอวยๆ ครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่าย 4 โมงครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูครับ ก็บ่ค่อยสบายนำแน่ครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวครับผม เดี๋ยวฝนตกบัด เนี่ย เบ็ดนี่ผมใส่ไว้ 3-4 มื้อแล้วครับ ก่อนฝนสิตก บ่ทันได้กู้อยู่ เอาอันนี้ เอาเขียดมาใส่มึง บ่กินเลยครับ เหยื่อเขียด ฝนตกมา 3-4 มื้อติดต่อกันครับ แต่มันตกบ่แฮงนะครับ ก็เลยพอกระเทือนขี้คร้านมากู้ครับ ก็เลยเอาไว้นี่แหละครับ จักยังบ่ล่ะครับ ใส่ได้พุ่นล่ะครับ 20 หลังนี่แหละคือ เอา มื้อนี้สีลมๆ ครับ ก็เลยสิเอากะปูมาใส่มื้อนี้ ได้กะปูมาวาง 20 กว่าตัวนี่แหละครับ ลมดีครับมื้อนี้ ว่ามันลมหนาวมามื้อเช้านี่ ฝนก็ตกดีครับ เบิ่งทรงสิเบิดแล้วล่ะครับฝน เนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อครับ บ่แม่นหลายมื้อ เป็นอาทิตย์แหละ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งลืมกันเด้อครับผม มื้อนี้ก็ออกมาเฮ็ดแล้วล่ะครับ อากาศดีพร้อมมื้อนี้ ได้ใส่เหยื่อปูมึงครับ ว่าบ่ได้ใส่โดนแหละครับ มึงคันเบ็ดผมยังบ่บุนี่ นี่ผมลองเฮ็ดสองตะขอ เอาเหยื่อเขียดมาใส่มันก็บ่กินแหม ขี้เดือนก็บ่กินครับ ช่วงนี้ขี้เดือนหลาย ช่วงดึกๆ ตี 3 ตี 4 ขี้เดือนมันไต่ครับ เขาพากันเก็บมาขายอยู่ โลละ 20 กว่าบาท ผมมีสองตะขอมาใส่ก็บ่กิน จักสิใส่แนวใดล่ะครับ ช่วงนี้ผู้ใดมีเหยื่อแนะนำก็แนะนำให้เด้อครับผม ช่วงไอ้ลมอวยๆ จังซี้ เอา เดี๋ยวมื้อนี้ลองเหยื่อปูครับ เดี๋ยวเด็ดกาบมันออกข้างหนึ่งครับ เอาออกสองข้างเลยครับ เอากาบมันออก มันยังบ่ไปเกี่ยวสายเบ็ด อ๋อ แล้วรอตามนี่นะครับ เบิ่งกัน ปลาไม่กิน เมื่อได้ลุ้นตัวใหญ่นะครับ เหยื่อปู เคยมาใส่อยู่เทื่อหนึ่ง ไปสองตัวครับ โอ้ แต่ก็ไม่ใส่ฝั่งตะปุ่น บ่กินเลยครับ เหยื่อปู น้ำมันหลายครับ ฝั่งตะปุ่น อันนี้ฝั่งละลองหวยแล้ว มันอยู่ใกล้ๆ กัน เดี๋ยวถอดไปใส่ละลองหวยนำ เนาะ มันนี่คือว่า ใส่ไว้ เดี๋ยวดึกๆ จะมากู้ เดี๋ยวดึกๆ จะมามึงครับ เดี๋ยวมายามมึง โอ้ มีปลาบ่ มันปลาลงห้วยเบิดแล้วบ่ มาเด้อทีเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นอาทิตย์แหละ เดี๋ยวพ้อกันตอนยามเลยครับ ดึกๆ พุ้นล่ะ 3-4 ทุ่มพุ้นนะครับ เบิ่งสิส่งคือบ่ บ่ได้ใส่เบ็ดโดนนะครับ <laughs> เหยื่อก็จะสิใส่เหยื่อหยังนะครับ ผู้ใดมีเหยื่อแนะนำก็แนะนำได้เด้อครับผม คอมเมนต์ข้างล่างเลย จั่งใดก็ฝากกดถูกใจแหน่ จั่งหาคนครับผม ฝากกดติดตามไว้นำ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่เลยก็เป็นกำลังใจผมนำ อากาศเปลี่ยนปรับตัวบ่ทันครับ ไปไต่ขี้กระเดือนนำเขาก็เจ็บหลังปวดเอว <laughs> น้ำหมอกลงอีกบัดนี้ ดึกๆ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวหนาว โอ้ เอ้า เดี๋ยวพ้อกันครับผม ตอนมายามหมดละ มันสิคือบ่ <laughs> เอา กอนั่นพอดีแหละ กอหญ้าพอดีแหละ เอา มันมาเด้อ ขอไซส์โลงามๆ แน่ เหยื่อปู <laughs> บ่ได้เห็นไซส์โลโดนเลยนี่ สวัสดีรอบดึกครับผม 4 ทุ่ม <laughs> 4 ทุ่มกว่าๆ ครับ ยามเบ็ดครับ ใส่เหยื่อปูไว้ ใส่ไว้หม่องเก่าล่ะครับ เพราะว่าผมใส่เบ็ดไว้ 3-4 มื้อบ่ได้กู้แหม พอดีมันลมๆ มื้อนี้ก็เลยหาเหยื่อปูมาใส่ มื้อสิคือบ่ล่ะครับ แต่ว่าตอนใส่มาแต่ทางพุ้นล่ะ แต่ว่าตอนยามได้ยามไปทางพี้ ได้เข้าทางกันแท้นี่ มื้อสิคือบ่ ประมาณ 20 หลังนี่แหละครับ ครับ หว่างหัวค่ำได้เขียดมาสามสี่ตัว เอาไปใส่ไว้ปากท่อ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งครับ เบิ่งเหยื่อปูผมสิมีพอได้ลุ้นบ่ มันลมๆ มีพอได้ลุ้นบ่ หลังนี้ เป็นไดเหยื่อ ตายบ่ ส่งคือบ่ เหยื่อปู ย่างกายมาเกือบ 10 หลังแล้วครับ บ่ทันเห็นสวบพอหลังอยู่ แต่ว่าว่าหั่นคือทรงลมๆ อยู่ เหมือนผมมายามเบ็ดแล้วบ่ลม <laughs> เนาะ แต่ว่ามีลุ้นอยู่ครับ อยู่หม่องอันนี้ อยู่หม่องไอ้ปากท่อแหม ผมเอาเขียดไปใส่ไว้สามหลัง <laughs> โอ้ หลังนี้ครับ หลังนี้ หลังนี้คือยังกอเขาติงดิกๆ อยู่หั่นนี่ อยู่บ่ เหยื่อปูก็มีลุ้นตัวใหญ่เด้อครับ อู้ ไซส์โลครับ เห็นล่ะ เห็นบ่นะ เห็นหัวบ่ครับ ใหญ่ครับผม เอา เดี๋ยวผมไปเอาขึ้นก่อน <laughs> เหยื่อปูทำงานแล้วครับ ไซส์โล ไซส์โลครับ <laughs> เดี๋ยว ไม้ตายก็บ่ได้มานำ ไม่รู้เด้อ จะทีเลย ไซส์โลเหรอ เดี๋ยวนะ ค่อยๆ ก่อนครับ เดี๋ยวหลุด อันนี้ อันปลามันกินกับมีลุ้นตัวใหญ่นะครับ เหยื่อปูนี่ อย่าหลุดเด้อ อยู่เด้อ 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 ไซส์โลครับ <laughs> ได้ขายแล้วบาดนี้ เออ นะครับ คันปลามันกินเนี่ยเคยลุ้นตัวใหญ่ครับ เหยื่อปู โอ้ ไซส์โลครับผม จับสองมันบ่หุบ โอ้ย อย่า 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 เอา เดี๋ยวผมจัดการเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสิบ่ได้เลีย โอ้ ได้การครับผม ปากันเด้อ <laughs> โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย ไซส์โลครับผม <laughs> โอ้ เกือบแม่นหลุดเลย เหลือหน่อยเดียวหนึ่ง คันมาช้ากว่านี้หลุดแท้ อย่าดิ้น อย่าดิ้น พี่ต้องใส่ถุงยังไงล่ะบัดนี้ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว เหยื่อปูมันก็เล่นไซส์ใหญ่จังซี่ล่ะครับ นี่ไซส์โลครับ เบิ่งหัวติล่ะครับ บักใหญ่ <laughs> เอา ซ้ำจังซี่ได้แหม จังแม่นเหยื่อปูแหม ใส่รอบก่อน โตวางครึ่งโลนี่แหละครับ สองโตบ่ ผมใส่รอบนั้น รอบนี้เล่นไซส์โลเลยบาดนี้ เอา มันสิมีอีกบ่ บ่มีอีกบ่เป็นหยังนะครับ คุ้มแล้วละ อันนี้เหยื่อตายบ่ คือบ่ดิ้นเลย <laughs> น้ำหมอกกำลังลงครับ โอ้ย แม่นสิเบิดแล้วบ่ครับ ปลาสวบหลังเดียว ได้แต้มหนึ่ง แต่ก็เล่นของใหญ่ครับบาดนี้ <laughs> เบิ่งมื้อเช้าสิเป็นจั่งใด สิมีโตบ่ เบิดแล้วครับ หลังสุดท้ายครับนี่ หลังสุดท้าย แต่ว่าหลังแรกที่ใส่มา เหยื่อดิ้นบ่ เอา เหยื่อดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งหม่องไอ้ปากท่อสามหลังครับ เหยื่อเขียด สิคือบ่ <laughs> ไปเบิ่งปากท่อครับผม สามหลัง เอาเขียดใส่ไว้ หม่องหัวค่ำ เขียดก็หายากครับช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าฝั่งพุ้นได้ยินเสียงครับ อยู่ข้างทางนี้สองหลัง โอ้ พุ้น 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 นอนคอรออยู่ครับ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่า เอา เดี๋ยวเอาตัวนั้นขึ้นก่อน โอ้ ตัวงามตัวละ โอ้ย มา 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 แต้มสองครับผม ลุ้นเคิ่งโลบ่ นี่ครับ เบิ่งเถอะละครับ เบิ่งเหยื่อปูเถอะละ เอา เก็บก่อนครับ เขียดยังตัวหนึ่งพอดี <laughs> เรียบร้อยครับผม สองแต้ม คนละไซส์เลยครับ เบิ่งเถอะละ เหยื่อเขียด กับเหยื่อปู เบิ่งเถอะละครับ อื้อ อ่อนซ้อนแฮง เบิ่งเถอะละ เบิ่งหัวเถอะละครับ ดำคือหรือใหญ่ไหม เบิ่งเถอะละครับ โลกว่า ตัวนี้วางบ่ฮอดเคิ่งโลดอกครับ 4-5 ขีด ประมาณ 3-4 ขีด 5 ขีด เกือบเคิ่งโลล่ะ เหยื่อเขียดตัวหนึ่งครับ ใส่ไว้สามหลังปากท่อ แต่ว่าเหยื่อปูผมติละ เบิ่งติละ เอ้ย เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมีอีกพอโตบ่ ส่ำนี้ก็พอได้ขายแล้วครับนี่ เอ้ย โลกว่าๆ ครับนี่ มื้อนี้เกือบ 2 แม่นบ่ เอา เดี๋ยวไปชั่งกิโลมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิมีหมู่มันบ่ บ่มีส่ำนี้ก็คุ้มแล้วล่ะ เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ นี่นะครับ เหยื่อปูมันก็ได้เล่นของใหญ่สิล่ะ สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเย็นๆ ครับเช้านี้ เย็นน้ำหมอก ไป ได้เวลาแล้วครับ ยามเบ็ดครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิกู้ไปนำเลยครับ บ่ได้กู้โดนแล้วครับ แช่ไว้แต่หลายมื้อ ก็เลยเอาเหยื่อปูมาใส่ มันลมๆ เมื่อวาน ใส่มาแต่คันแทพุ้นครับ แต่เมื่อคืนเขายามคันแทนี่ครับ ได้แต้มหนึ่งบ่ครับ เหยื่อปู ตัวส่ำหน้าแข้งนี่นะครับ ใหญ่เลย วางโลกว่านี่นะครับ ครับ ผมเอาเขียดมาใส่อยู่ปากท่อนำ แต่ว่าเขียดก็หายากครับ เลยได้มาบ่หลาย เลยใส่ไว้สามหลังอยู่ปากท่อพุ้น เดี๋ยวเราไปเบิ่ง มื้อเช้านี่สิมีโตบ่ เหยื่อปู อากาศหนาวครับ หนาว เย็นน้ำหมอก หมอกลงหลาย เช้านี้สิมีพอโตบ่ <laughs> มีผู้ได้ตื่มกันบ่ อยู่บ่นี่ หลังนี่ อยู่บ่ เอ้า มันอยู่ โอ้ มันหลุดไปแล้วบ่ โอ้ หลุดไปแล้วครับ โอ้ย กินดีตัวนี่ครับ เดี๋ยว ไม่ยังว่ากันใหม่ครับ หมากเบ็ดมันแช่น้ำอยู่ดน มันบ่คม <laughs> โอ้ เสียดายครับ หลังหว่างหั้นนี่บ่อยู่แหม หลุดไปได้จั่งใดบุนี่ เมื่อคืนบักใหญ่คือยังอยู่อยู่ มีว่าโตบ่เช้านี่ ไปครับ แถวนี้แหละครับ เมื่อคืนนี่ แต่ว่าได้อยู่หลังใดบุนี่ โตบักใหญ่แหม มื้อเช้านี่สิมีบ่ เหยื่อปูคันปลามันกินมันก็โตใหญ่ครับ ได้ลุ้นโตใหญ่ คันปลามันกิน คันบ่กินเหยื่อก็อยู่คือเก่าครับนี่ หลังใดบุเมื่อคืน หลังนี้บ่ หรือหลังใดบุนี่ครับ ถืกของใหญ่เมื่อคืนนี่ แต่ว่าเช้ามาเหยื่อยังคือเก่า <laughs> เอา แต่ว่าคุ้มแล้วครับ โตบักใหญ่แหม แม่นโลกว่าบ่ มีให้ลุ้นอีกจักหลังบ่นี่ เขาก็ออกฮวงแล้วครับ โอ้ บ่เป็นหรอกครับ ยามเช้า บ่เป็นเลย สิเบิดแล้วครับ ยังบ่จักหลัง แต่ว่าก็คุ้มแล้วครับ โตบักใหญ่ บ่ได้หาปลาเข็งน้อยมาลองเบิ่งอยู่ครับ ปลาเข็งน้อยก็หายากครับ มันบ่ทันขอนแม่น้ำ แต่ว่าปลากระเดิดในสาหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิลองเอามาใส่เบิ่งอยู่ ปลากระเดิดมันสิกินบ่ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ น่ะ เบิดแล้วครับ ว้าย บ่มีพอแต้มซ้ำ ยามเช้า <laughs> ไป ยังอยู่ปากท่อสามหลังครับ มื้อเช้านี่สิมีบ่ ใส่เหยื่อเขียดไว้ โอ้ ปู้นครับ เบิ่งปลาข่อ ตัวเท่าๆ ปู้น ปู้นครับ โอ้ย หลังนี้บ่อยู่ซ้ำครับ หลุดไปละ อ๋อ เดี๋ยวหาเหยื่อใหม่มาใส่เบิ่งครับ หาปลาเข็งก่อน คันบ่ได้ปลาเข็งเอาปลากระเดิดละ <laughs> กับข้างทางนี้สองหลังครับ เบิดแล้ว เมื่อคืนก็ได้อยู่นี่นะครับ ตัวหนึ่ง อยู่มุมนี่ ปู้น แล่นออกไปละ โอ้ย อยู่คือเก่าเลยครับ เหยื่อมันตายแล้วบ่ เบิดแล้วครับ เดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวสิพามาอันนี้อยู่ครับ เอาเหยื่อใหม่มาใส่ เขียดหายากครับบัดนี้ เดี๋ยวหาปลาเข็งน้อย ปลากระเดิดหมู่นั่นล่ะ บ่มีพอแต้มครับเช้านี้ มีหลังหนึ่งสวบอยู่ ของบ่อยู่ครับ หลุดไปได้จั่งใดบุนี่ คืนตัวบักใหญ่นี่ยังอยู่ครับ ตัวนั้นน่าสิโลกว่า เบ็ดก็ยังบ่ฮอด 20 หลังครับ จาก 30 หลังครับ เสียแน่ ขาดแน่ หักแน่ พอดีเป็นไม้เก่าไหม บ่แม่นไม้เก่า ไม้อ่อน เดี๋ยวสิ เบิดปีนี้ก็สิเหลาคันใหม่ครับ คันมันอ่อนครับ เพราะว่าผมได้ไม้มาใหม่ล่ะ กำลังเหลาอยู่ โปรเจกต์ 100 หลังครับ คันสั้นพร้อม คันสั้นคันยาวรวมกันเป็น 100 นะครับ กำลังเหลาอยู่ครับ เหลาไว้ใส่ไม้ตัวนี้ทรงสิดีอยู่ ตัวกำลังเหลาใหม่ ก็ยังสองหลังอยู่ปากท่อ เขียดบ่ทันตายก็เอาใส่ไว้ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิหาเหยื่ออันนี้ ปลาเข็งน้อย ว่าซั่นก็ปลากระเดิดครับ มาใส่สูตรทั้งปลายูคาเห็นไหม หม่องปลายูคาคือได้ใส่โลสองสามตัวอยู่ครับ เดี๋ยวใหม่ก่อน เช้านี้ก็ผลงานก็ได้ แต่เมื่อคืนนะครับ สองตัวครับ ตัวหนึ่งอะเหยื่อ ตัวหนึ่งเหยื่อเขียดครับ ตัวน้อย แต่ว่าเหยื่อปูนี่คนละเรื่องเลยครับ บักใหญ่ ดังปีๆ แหม เบิ่งหัวสิล่ะครับ บักใหญ่เลยครับ ครับนี่โลกว่าแล้วนี่ครับ ประมาณเกือบ 2 โล ปลาสองตัว จำนี่ก็พอได้ขายแล้วครับผม <laughs> พอได้ค่าน้ำมันรถเนาะ แดดออกแต่เช้าแล้วครับเช้านี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ฝากแค่ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมเด้อ ฝากกดถูกใจแหน่ ฝากกดติดตามไว้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อครับ บ่แม่นหลายมื้อ เป็นอาทิตย์ <laughs> โอ้ อย่างนี้นำอากาศครับ มึงส่งสิเบิดล่ะฝน มันตกมาว่าหั่น 2-3 มื้อว่าหั่นนี่ครับ ตกมา 2-3 มื้อติด ก็เลยพอดีพักผ่อนครับ พักผ่อนออกพรรษาพอดี <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับผม โอ้ย ส่ำนี้ก็พอได้ป่นอยู่ แต่ว่าขายดีกว่าครับ พอได้ค่าน้ำมันรถ